สรุปไปนะ
นำเลย
อ่าไป
เราไปด้วยกัน
ซ้ายก่อนแล้วกันนะ กูจำไม่ได้ว่าจ้างมันอยู่ซ้ายกับขวาซ้ายก็ อันนี้ก็งามนะ
ไหน
มันจะลักษณะมัน
นี่ถ่ายได้ไหมเหรอ
อืมเดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอ ระวังตีนอะไรแล้วกันเถอะ
อือฮะ
เดี๋ยวไปคล้องเดี๋ยวมันจะมีบออย่างพวกแถวนี้ก่ะ ที่เขาโยนมาโยนเหรียญกัน อ่ะเสียงอย่างไรนี่ได้ยินหมดอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ดู
ฮะเนี่ยวะเนี่ย
บ่อเนี่ยที่เขามาโยนเหรียญ มีน้ำ เหรียญไทยคนเก็บไปหมดแล้ว
อาจจะเป็นพนักงานก็ได้นะ
อ๋อแล้วที่ผมมีเอาอีตัวเนี้ยปะ ไปให้มันฟัง เสียงข้างขาว
ข้างๆ เฮ้ยดีดีดี
เออ ตั้งแต่กูมา แอล จี อี มันกูก็ใครได้กล้องอินฟราเรดเหมือนกันเนอะ
แฟงกับว่า
โอ้โห
โอ้อินฟราเรดสองซองทะลุ ได้นะ
ฮะ มึงเคยลองแล้วกัน
มันมีอยู่
บอกกูกูแค่ได้แค่ ถ่ายมาคืนมาได้